สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะครับ EP นี้จะพูดถึงเรื่องของชุดข้อมูลนะครับ หรือ Dataset นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายนะครับ และคำนิยามของ Dataset ก่อนว่าเจ้าตัว Dataset มันคืออะไรนะครับ Dataset ก็คือการนำข้อมูลนะครับที่มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ มาจัดเป็นชุดนะครับ ให้ถูกต้องตามลักษณะโครงสร้างข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น Dataset ก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ การเก็บ Dataset ก็จะมี หลักๆเราจะเก็บอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็น Dataset ที่เป็นรายปีนะครับ รายปี รายเดือน รายสัปดาห์อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเป็นรายปีนะครับ ก็จะมีข้อมูลพวก การพยากรณ์น้ำท่วมนะครับ พยากรณ์ไฟป่า พยากรณ์พวกควันพิษพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเก็บเป็นรายปี เพราะว่าน้ำท่วมมันจะมาเป็นฤดูกาลใช่ไหมครับ ก็คือพอถึงหน้าฝนน้ำหลากแล้วนะครับ การที่จะเกิดน้ำท่วมนะครับ มันก็มีผลโอเคนะครับ อันนี้คือเก็บรายปีนะครับ ส่วนที่เก็บข้อมูลได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจฤดูกาลก็เป็นข้อมูลพวกรูปภาพ รูปภาพ แมว รูปภาพสุนัข รูปภาพคนเดินอะไรพวกนี้นะครับ รูปภาพรถ พวกนี้ก็คือมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องอ้างอิงเป็นปีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ สมมุติผมได้อัลกอริทึมหนึ่งขึ้นมา ผมออกแบบอัลกอริทึมผมแล้วครับ เป็นข้างในก็เป็น neural network ใช่ไหมครับ มี input อยู่3 perceptron ใช่ไหมครับ มี hidden layer อยู่3 layer นะครับ จะมี perceptron อยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็มี output layer นะครับ อันนี้คือตัวแบบผมที่ผมออกแบบไว้ละนะครับ แต่ว่าผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวแบบผมเนี่ยมันมีความแม่นยำหรือถูกต้องขนาดไหน ผมต้องทำยังไงครับ ผมก็ต้องมีข้อมูลสอนมันนะครับ ก็ต้องมีข้อมูลที่ใช้ในการ train มันหรือการให้มันเรียนรู้นะครับ ก็เป็น Input ทีนี้หลักการทำมันจะมีอยู่2แบบนะครับ สมมุติว่าเราเก็บข้อมูลมาประมาณ 100% นะครับ เราก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกอาจจะ 80% นะครับ ใช้ในการ train เพื่อให้มันรู้จำ อีก 20% ก็ใช้ในการ test นะครับ เพื่อว่าข้อมูลเรานะมันถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ตัวแบบแม่นยำขนาดไหน หลักการก็จะทำประมาณนี้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะ 90 ต่อ 10 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ผมก็ได้ข้อมูลมาเป็น Input นะครับ train เข้าไปในระบบให้ระบบมันรู้จำ เมื่อมันจำได้แล้วมันก็จะ ได้ output ออกมานะครับ อันนี้คือหลักการในการทำ Machine Learning เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ train ให้มันไม่สอนมัน มันก็จะไม่รู้จักนะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปข้างในมันก็จะไม่รู้จักนะครับ โอเคนะครับสำคัญที่สุดก็คือ Input มาจากไหน Input ก็คือข้อมูลนั่นเองนะครับ ข้อมูลที่ มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ จัดเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็ ให้ถูกต้องตามหลักโครงสร้างข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต้องมีโครงสร้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่อะไรมั่วๆเข้าไปไม่ได้นะครับ บางข้อมูลก็เป็นข้อมูลขยะไม่มีผลกับการพยากรณ์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ เช่น เราจะเก็บข้อมูลพยากรณ์เรื่องของไฟป่าใช่ไหมครับ ความชื้น มีผลไหม ทิศทางลมมีผลไหมฤดูกาลมีผลไหมนะครับ ต้นไม้มีผลไหมนะครับ หรือว่าดินมีผลไหม อันนี้ก็คือข้อมูลใช่ไหมครับ บางข้อมูลเป็นข้อมูลที่ไม่มีผล ก็คือใส่เข้าไปก็ไม่มีผล อันนั้นก็เราต้องตัดข้อมูลชุดนั้นออกนะครับ แต่ถ้าข้อมูลชุดไหนมันมีน้ำหนักมันมีผลทำให้แบบเราพยากรณ์ไฟป่าเทียบเคียงจากงานวิจัยเดิมๆว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็มาเก็บของเรานะครับ แล้วก็ทำเป็นชุดข้อมูลขึ้นมาเพื่อทำการ train ให้ตัวแบบเรานะครับ ข้อมูลก็คือเป็นข้อมูลที่เกิดจากการรวบรวมของเราเองนะครับอันแรกเราต้องรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับ เราอยากพยากรณ์อะไร อยาก classify กลุ่มข้อมูลอะไรเราก็เก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลของเรานะครับ เช่นผมยกตัวอย่าง ผมจะเก็บข้อมูลแมวนะครับ แมวผมจะเก็บอะไรล่ะ ผมจะเก็บพฤติกรรมของแมวไหม เสียงของแมวไหม ว่าถ้าเสียงแมวแบบนี้มันจะบ่งบอกถึงอะไรใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะเก็บแค่ใบหน้าแมวนะครับ ว่าแมวหน้าตาแบบนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ เราก็จะใช้เทคนิคที่เป็นพวก image processing เข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นเสียงก็จะเป็นพวกก็จะเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาสกัดคุณลักษณะออกมาก็อีกแบบหนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับ ผมได้รูปภาพแมวมานะครับ มันจะเป็นชุดข้อมูลนะครับแต่แล้วสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือผมต้องหา feature extraction นะครับ การสกัดคุณลักษณะของแมวออกมานะครับ ก็ตัว Python เองหรือตัว Neural Network เองมันไม่รู้จักข้อมูลที่เป็นรูปภาพ มันจะรู้จักข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ เราก็ทำการ feature extraction อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการทำแมวแต่ละตัวอาจจะ feature ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะ crop เอาเฉพาะดวงตานะครับ จมูก ปากอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันแยกลักษณะของแมวได้นะครับ หรือว่าเอาทั้งภาพก็ได้นะครับ สุดท้ายมันก็คือต้องได้ข้อมูลที่ออกมาอยู่ในรูปของตัวเลขนะครับ แล้วก็แค่จัดตัวเลขให้มันเป็น array นะครับ ก็ใส่เข้าไปเป็น input ให้กับตัวแบบเรานะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ สมมุติผมเก็บข้อมูลแมวไทย โอเคละผมรู้แล้วว่างานที่ผมทำโปรเจกต์ที่ผมทำผมจะทำอะไร ผมจะ classify กลุ่มแมวนะครับ ที่เป็นแมวไทย หลักการก็คือผมก็จะเก็บข้อมูลแมวไทยนะครับ เสร็จแล้วก็ train ให้กับตัวแบบผมนะครับ เวลาที่ผมถ่ายรูปแมว ผมมีมือถือเครื่องนึง ผมไปเจอแมว ผมถ่ายรูปมาปุ๊บ ระบบมันก็จะพยากรณ์ให้เลยว่าเฮ้ยแมวคุณนะที่คุณถ่ายรูปมาเป็นแมวไทยนะ สายพันธุ์อะไรโอเคนะครับ เมื่อผมเก็บข้อมูลแล้วผมก็จะ train เนี่ย train เข้าไปในระบบใช่ไหมครับ เพื่อแยกสายพันธุ์นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะพยากรณ์ได้ว่าแมวเราคืออะไร เป็นวิเชียรมาศไหมอะไรอย่างนี้นะครับ การเก็บข้อมูลแมวไทยแล้วก็เริ่มสำรวจการเก็บจากไหนจาก ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไหม เราก็ไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลเพียงพอไหมนะครับแต่ถ้าข้อมูลไม่เพียงพอ บางทีรูปภาพในอินเทอร์เน็ตมันมีความละเอียดของรูปไม่เท่ากันนะครับ เราอาจจะต้องลงพื้นที่เพื่อเก็บรูปภาพแมวเองนะครับ โอเคละผมจะเก็บรูปแมวไทยนะสิ่งแรกที่ผมจะเก็บผมจะแบ่งข้อมูลออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่เป็นส่วนหัว ลำตัวและด้านหลัง ส่วนหัวผมจะเก็บอะไรหน้าตรง หน้าซ้ายหน้าขวานะครับเพราะฉะนั้นผมต้องถ่ายรูปแมวออกมาเป็นกี่รูปครับ3รูปใช่ไหมครับ ตัวลำตัวผมก็จะเก็บด้านบนด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับก็คือใต้ท้องแมวละก็ได้รูปภาพออกมา4รูปภาพใช่ไหมครับด้านหลังก็ หลังตรงหลังซ้ายหลังขวารวมทั้งหมดนะครับในแมว1ตัวนี้ ผมจะเก็บทั้งหมด10รูปภาพส่วนรายละเอียดของขนาดหรือความละเอียดของรูปภาพนี้ ก็แล้วแต่เราจะเป็นคนออกแบบนะครับบางที เวลาเราเก็บรูปภาพถ้าเราเก็บข้อมูลรูปภาพที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ เวลาเราจะลดความละเอียดของรูปภาพมันก็ลดได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราเก็บข้อมูลรูปภาพที่มีความละเอียดน้อยวันหนึ่งเราจะปรับให้มันเป็นความละเอียดสูงๆอันนี้มันทำยากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บแล้วก็เก็บข้อมูลที่มีความละเอียดสูงๆไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับแมว1ตัว ผมได้10รูปภาพใช่ไหมครับ ถ้า1สายพันธุ์แมวนี่ผมจะเก็บข้อมูลทั้งหมด100ตัวผมก็จะได้รูปภาพทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 1,000 รูปภาพต่อ1สายพันธุ์แมว อันนี้คือเวลาเราลงพื้นที่จริงนะครับเราจะเก็บข้อมูล ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับแมวไทยนะครับ ปัจจุบันที่เราหาเจอแล้วก็เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ ก็จะมีอยู่5สายพันธุ์เท่านั้นนะครับจริงๆแมวไทยมันมี17สายพันธุ์ละแต่ว่าบางสายพันธุ์มันก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเลี้ยงแล้วนะครับเวลาเก็บข้อมูลจริงๆมันเลยเก็บได้แค่5สายพันธุ์เท่านั้นนะครับ1สายพันธุ์เก็บ 1,000 รูปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น5สายพันธุ์เราก็จะเก็บเท่าไหร่ครับ 5,000 รูป ใช้แมวที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง500ตัว100ตัวต่อ1สายพันธุ์เพราะฉะนั้น5สายพันธุ์ก็คือ500ตัว ครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เก็บมาแล้วก็ ข้อมูลสุดท้ายที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือสายพันธุ์แมวนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเราจะมีทั้งหมด11มิตินะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้รูปภาพมาแล้วเราก็ทำการสกัดนะครับ คุณลักษณะของ รูปภาพนั้นนะครับให้อยู่ในรูปของ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ตอนแรกเราเก็บรูปภาพที่เป็น image ใช่ไหมครับ เวลาเราจะเอา image ไปใช้เนี่ยเจ้าตัว neural network มันไม่รู้จัก รูปภาพ มันรู้จักแต่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นเพราะนั้นเราต้องสกัดคุณลักษณะของมันออกมาอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการสกัดว่าเราจะสกัดแบบไหนโอเคละผมได้ชุดข้อมูลออกมา ที่เป็นตัวเลขนะครับจากนั้นผมก็นำข้อมูลทั้ง11มิติของแมวไทยนี่นะครับ train ให้กับตัวแบบผมนะครับเพื่อให้ตัวแบบผมรู้จักครับ แล้วก็บอกมันว่าชุดข้อมูลแบบนี้นะ คือสายพันธุ์แมวไหนนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการทดสอบนะครับ โดยใส่รูปข้อมูลแมวจริงเข้าไปนะครับ แล้วตัวแบบผมมันก็จะบอกว่า หน้าตาแบบนี้ลักษณะสีแบบนี้มันคือแมวไทยที่ชื่อว่าวิเชียรมาศความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์รายละเอียดว่าความแม่นยำ 90%นะ เป็นวิเชียรมาศละ 90% นี่คือวิธีการทำนะครับโอเคนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เรากำลังศึกษาอัลกอริทึมเราอยู่นะครับ ว่าอัลกอริทึมเรานี่แม่นยำไหมนะครับ การที่เราจะลงทุนเดินลงไปพื้นที่เพื่อเก็บแมว 500 ตัว มันมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ มันก็คือต้องเสียเวลาเสียเงินในการทำนะครับ แต่ถ้าข้อมูลนั้นมันเป็นประโยชน์นะครับ เราก็พร้อมที่จะลงไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราโอเคละไม่สะดวกที่จะลงไปนะครับ เราจะเอาข้อมูลนั้นมาจากไหนนะครับ มันก็จะมีกลุ่มข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าข้อมูลที่เป็นพวก Dataset นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ มาแค่ 2 ที่เท่านั้นก็คือ UCI Dataset นะครับ แล้วก็ตัว Google Dataset นะครับ มี 2 ตัวนะครับ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดชุดข้อมูลพวกนี้นะครับ มาทดสอบตัวแบบเราได้เลยนะครับ ตัวแรก UCI นะครับ เป็น Dataset ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ พูดง่ายคือตอนผมรู้จัก Dataset ครั้งแรก ผมก็รู้จักเจ้าตัว Iris นี่แหละนะครับ เป็น Dataset ตัวแรกที่ผมใช้ในการทดสอบอัลกอริทึมผมนะครับว่าอัลกอริทึมผมเป็นยังไง มีความถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของฟรีนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเข้ามาใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าข้อมูล Dataset บางตัวมันอาจจะไม่ตอบสนองกับงานเรานะครับ อย่างข้อมูล Dataset ตัวนี้ผมเข้าไปดูแล้วนะ ไม่มีแมวที่เป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นของฝรั่งใช่ไหมครับ อย่างข้อมูลไทยๆเราอาจจะไม่มีนะครับ มันก็ไม่ได้ตอบสนองเราทุกอย่างนะครับโอเคนะครับ แต่ถ้าใช้ในการเรียนการสอนมันก็ได้นะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Iris นะครับ Iris นะครับในตัวอย่างมันก็จะแบ่งชนิดดอกไม้นี่ที่เป็นดอก Iris ออกมาเป็น 3 กลุ่มนะครับ ก็คือเป็น Iris versicolor นะครับ Iris serrata แล้วก็ Iris virginia นะครับมีอยู่3กลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มก็จะมีข้อมูลที่เป็นกลีบเลี้ยงใช่ไหมครับกลีบเลี้ยงกลีบดอกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลมันจะเก็บแค่2มิติก็คือ กลีบเลี้ยงกับกลีบดอก ในแต่ละข้อมูลก็จะมีความกว้างของกลีบเลี้ยง ความยาวของกลีบเลี้ยง แล้วก็ความกว้างของกลีบดอก ความยาวของกลีบดอกนะครับ นี่คือข้อมูลที่มันเก็บมาหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีข้อมูลชุดสุดท้ายที่เป็นคลาสก็คือเป็นกลุ่มว่า ถ้าลักษณะข้อมูลแบบนี้มันคือดอกอะไรนะเป็นกลุ่มข้อมูล iris แบบ serrata ไหมนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลในตัว iris นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น Dataset ของ Google นะครับ จริงๆแล้วตัว Iris นะครับจะเกิดก่อน Google โอ้นานเลยนะครับ Google ก็มาทำทีหลัง แต่ว่า Google เขามีข้อมูลเยอะนะครับ มีนักวิจัยเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ปล่อยข้อมูลที่เป็น Dataset ให้เราได้นะครับ อย่างข้อมูล Cat and Dog เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลแมวกับหมานะครับ เพราะว่า Google แรกๆ Google ออกแบบตัว TensorFlow นะครับ Google จะใช้ Database ชุดนี้นะครับในการ classify ระหว่างแมวกับหมา เขาก็จะเก็บรูปภาพแมวเยอะๆ เก็บรูปภาพหมาเยอะๆ แล้วก็ เวลาเราจะแยกระหว่างหมากับแมวนะครับ เราก็ใช้ Database ชุดนี้ในการเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเว็บไซต์นะครับ อันนี้ผมเข้าไปเว็บไซต์แรกเป็นเว็บไซต์ UCI นะครับ นี่ข้อมูล Iris นะครับ ในรายละเอียดของ Iris นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นตัว attribute information นะครับ รายละเอียดว่าข้อมูลที่เขาเก็บมานี่เป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ ความยาวของ กลีบเลี้ยงของกว้างของกลีบเลี้ยงก็หน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ แล้วก็มีกลุ่ม classify ที่เป็นข้อมูลด้วยนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็แค่ดาวน์โหลดไฟล์ลงมาไว้ในเครื่องเรานะครับ ไฟล์ที่ได้ก็ บางข้อมูลอาจจะเป็นไฟล์ document เป็นไฟล์ Excel หรือว่าไฟล์ CSV นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ เราจะแปลงยังไงก็ได้ จะเอาตัว document ใส่เข้าไปในตัวระบบเราเลยก็ได้นะครับ มีข้อมูลอะไรอีกนะครับ เราก็ลองเข้าไปเล่นดู แล้วก็อ่านรายละเอียดว่าเราสามารถที่จะนำข้อมูลนั้นมาใช้ได้ไหมนะครับ นี่ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นรูปหัวใจใช่ไหม ก็มีอายุเพศนะครับ แล้วก็ค่าอื่นมันเป็นค่าทางด้านเทคนิคนะครับ เป็นข้อมูลอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลนั้นมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อมูลนี้น่าจะไม่มีกลุ่มข้อมูลที่เป็นคาร์ดว่า เป็นข้อมูลรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Dataset ของ Google เนี่ยนะครับ สมมุติผมจะหาคำว่า cat ใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์ cat เข้าไปแล้วก็ลอง search หาดูว่า กลุ่มข้อมูลที่เป็นแมวนะมันมีไหมนะครับ มีนะครับ เป็นแมวกับสุนัขใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแมวอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ว่ารายละเอียดข้อมูลเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเราโอเคเราถูกใจข้อมูลชุดนี้เราก็สามารถ ดาวน์โหลดนะครับ ข้อมูลนั้นมา ใช้งานกับตัวแบบเราได้นะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะย่นเวลาในการทำงานของเราได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดเบื้องต้นว่า ข้อมูลบางอย่างมันก็อาจจะไม่ตอบสนองกับงานของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นการเรียนการทดสอบ วิธีการหรืออัลกอริทึมเรานะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้ข้อมูลชุดนั้นนะครับ ในการวิเคราะห์ได้นะ โอเคนะครับ EP นี้ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ EP ต่อไป EP ที่ 15 นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของการแพร่ย้อนกลับหรือ back propagation นะครับ ก็คือการทำตัวแพร่ย้อนกลับนี่นะครับ ผมเขียนโค้ดไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อธิบายว่าที่มาที่ไปของเจ้าตัวนี้มันคือยังไงครับ เดี๋ยว EP 15 เรามาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ